สามสาวตะลุยลำปาง
ตอนนี้นะคะเราก็แวะทานข้าวเพื่อเติมพลังในการทำคอนเทนต์ดีๆให้ชมกันนะคะ ไปเข้ากันไป
ไหนหมา
มีมาด้วยหมา
บรรยากาศก่อนเข้ามานะจ๊ะ
ซื้อตั๋วด้านในเลยนะคะ ซื้อตั๋วเที่ยวชมหน่อยค่ะ
ค่ะทั้งหมดกี่ท่านเจ้า
สามท่านเจ้า
ราคาตั๋วผู้ใหญ่คนละเจ็ดสิบนะคะ พี่ไปได้นั่งรถไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวรถจะจอดอยู่ด้านหน้านี้ ถ้าสมมติว่าพี่ไม่นั่งพี่จะเดินเที่ยวชมพี่สามารถเอาใบเนี้ยค่ะมาแลกเป็นส่วนลดค่าอาหารค่าเครื่องดื่มในร้านได้นะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายรูปอยู่ร้านแอนฟาร์มนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยตอนนี้ตอนเช้าว่าแดดอรุณก็ยังเบาบางอยู่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาเก็บบรรยากาศที่แอนฟาร์มนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังถ่ายรูปกันแบบชิคๆนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปแบบสวยๆกันค่ะ และมีรถให้เรานั่งด้วยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นรถแบบนี้ มีหลายคันให้เราเลือกนะคะ แอนฟาร์มที่นี่นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่เมาะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนั่นเอง ก็มาไม่ไกลนะคะ มาจากตัวเมืองก็ประมาณสักสามสิบกิโลได้นะคะ ที่แอนฟาร์มค่ะ อันนี้คือไก่ต๊อกนะคะ
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is
บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ตอนนี้กำลังนั่งรถรางกันนะคะ ก็จะพาไปดูแบบเป็นจุด checkpoint แต่ละที่ที่หนึ่งจุด checkpoint ที่สองจุด checkpoint ที่สามประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บตกนะคะ ตอนนี้มาถึงจุด checkpoint ที่หนึ่งค่ะ
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine.
โอ้ยอันนี้จุด แรกมีนก
If the shit tastes sour, you should taste.
ด้วยนะคะเป็นนกมาคอสค่ะ จุดแรก โอ้ยนี่ไงที่ต้องการหา อ้ายโอ้ย อันนี้แพะ อันนี้น่ารักค่ะ ลงลงไปได้ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือแบบแพะนะคะ แพะหรือแกะวะ อันนี้คือแกะนะคะ ทุกคน อันนี้ตัวนี้น่าจะเป็นแพะ อุ้ยน่ารักจังเลยนะคะ วันนี้จะใช้คำว่าน่ารักเปลืองอีกนะคะ แพะแพะแพะ แพะกับแกะนะคะ ว้ายเขาเรียกมินนี่แล้วค่ะ น่ารักอ่ะน้องมินนี่ค่ะ เป็นเพื่อนกับน้องมินนี่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือน้องแกะเอง เดี๋ยวเราไปดู checkpoint ที่อื่นกันดีกว่าเนาะ อ้าว my god <laughs> ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันค่ะ โอ้ my god <laughs> เออ วันนี้นะคะ คอนเทนต์ก็จะเป็นแบบว่าใส่กางเกงเหลือง อันนี้ก็จะเป็นแบบ Wonderland นะคะ คือแบบสวยมากๆ ที่มาตามหาวันนี้คือลาใช่ไหม น้องลาใช่ไหม มีไหม อุ๊ย จิงโจ้ อันนี้เราก็มาดูจิงโจ้กันนะคะ เพราะว่าค่อยได้เห็นจิงโจ้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวตัวจริงมาดูจิงโจ้
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion.
เป็นไงบ้างเด็กๆ นั่งรถสนุกนะ
เหมือนย้อนวัยเด็กอีกแล้ว
เออ ไปเลยค่ะ
ทำไมหนูไม่เคยรู้
แอนฟาร์มเปิดมาสามปีแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เลย
เปิดมาสามปีแล้ว เปิดตั้งแต่กี่โมงนะคะ แอนฟาร์มเปิดตั้งแต่แปดโมงนะคะ นี่ไงที่เราอยากจะถ่ายรูปใช่ไหม ก็คือบ้านหลังเนี้ย Wonderland เช็คอิน ไปถ่ายรูปค่ะ อันนี้คือม้านะคะ แต่ว่าเมื่อคืนฝนตกไงมันก็เลยดูแบบแฉะๆนิดนึงเนาะ ก็มีหลายสายพันธุ์กันไป แต่ละที่ก็จะมีชื่อบอกนะคะว่าเป็นสายพันธุ์อะไร เป็นสัตว์ชนิดแบบไหนก็จะมีให้เราอ่านด้วยนะคะ
อันนี้เป็น
บ้านนิวซีแลนด์นะคะ ตั้งอยู่ด้านบนภูเขาเลย บ้านนิวซีแลนด์ เห็นแต่ในหนังไง เราไม่ค่อยได้ขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะถ่ายรูปข้างบนแบบนี้นะคะ บ้านนิวซีแลนด์ค่ะ ใช่ไหมแอนด์ฟาร์มนะคะ อาณาจักรแห่งแม่เมาะค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ อยู่ลำปางเราก็ไม่ค่อยได้มาเที่ยวสักเท่าไหร่ เราก็เลยแบบว่ามาเที่ยว อุ๊ย เมื่อกี้เกือบจะพลิกลงไปแล้วนะคะ รองเท้าลำบากไปนิดนึงนะ อุ๊ย มาดูแพะค่ะ ม้านะคะ ตัวนี้คือม้าแคระพันธุ์อาราเบียนนะคะ อันนี้คือ
หกแสนนะแม่
ม้าตัวละหกแสนนะคะ ทุกคนเป็น
คู่
พันธุ์เป็นคู่เหรอคะ ขออภัยค่ะทุกคนเป็นคู่นะคะ พันธุ์อาราเบียนนะคะ ตัวนี้
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last.
อันนี้คือ แพะนะคะ ทุกคน
Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast.
เป็นแพะตัวเล็กๆอะนะ มันมีลูกหรือ เปล่ามันออกมา
Sleepless nights and headaches stack.
ห้ามให้อาหาร
Restlessness to hell and back.
แพะ แคะ
What's my purpose?
ก็อยู่ด้านหลังมีม้าด้วยนะคะ
What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
อันนี้แบบเป็นม้านะคะ
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
อันนี้ คือเป็น ม้านะคะ ทุกคน จับได้ไหม อุ๊ย จับได้ด้วยทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีสีขาวกับสีน้ำตาลนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นม้าพันธุ์อะไรนะคะ ทุกคน มันก็
อันนี้ตัวผู้นี่ตัวเมีย
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวเมียเหรอ น่ารักมากๆเลยเนาะ
เมื่อกี้หนูเห็น
ไหนมีกระจู อันนี้มันมีกระจู อันนี้คือ
นั่นไงแม่
อันนี้ไข่มันไง <laughs>
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling, bitch, I'm humbling.
อันนี้กวางนะคะ ดีอ่ะ อันนี้ก็คือแบบเป็น เป็นม้า อันนี้คืออะไรน่าถ่ายรูปจังเลย มุมนี้นะคะ ก็ถ่ายรูปให้น้องมินนี่นะคะ เป็นมุมที่สวยมากๆ แล้วก็เป็นมุมที่แบบว่าอาร์ตหนึ่งนะคะ ในไฮไลท์ของฟาร์มนี้ค่ะ มีน้ำตกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ
Let's go. Yo.
มีบ่อปลาคาร์ฟ
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine.
อันนี้เราก็จะ ถ่ายรูปตรงบนสะพานนะคะ
I'ma stay in power for a long time.
ทุก
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's
อันนี้จุด checkpoint ที่เจ็ดนั่นก็คือปลาคาร์ฟนะคะ อันนี้คือกวางอะไรเอ่ยกวางเรนเดียร์ เป็นกวางปกติ กวางอะไรนะคะ กวางไทยนะคะทุกคน เอาจริงๆบรรยากาศที่นี่ถือว่าดีมากๆเลยใช่ไหมคะน้อง
ค่ะบรรยากาศเป็นธรรมชาติเย็นสบายร่มรื่นปลอดสารพิษค่ะ
คือที่ถ่ายรูปสวยเนาะ
ใช่
แล้วก็บรรยากาศที่ถือว่าดีมากๆเลย
จุด จุดเช็คแบบถ่ายรูปแต่ละจุดนี่คือแบบเท่มากอะค่ะสวยมาก
บรรยากาศนะคะ
เป็นครัว
เราก็จะขี่รถแบบอ้อมลงฟาร์มมันจะเป็นแบบจุด checkpoint ต่างๆนะคะ โอ้ยตรงคาเฟ่อะสวยเนาะน่ารักอะมันเป็นสีแบบเป็นน้องหมีเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือจบคอร์สแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ จบแล้วนะคะ อันนี้ก็คือพี่เขาก็พาแบบว่าเราขับรถอ้อมดูพวกสัตว์ต่างๆ เป็นกวางเป็นแพะเป็นแกะเป็นปลาเยอะแยะเลยนะคะ น้องๆที่แบบว่าอยากจะมาชมวิวหรือว่าชมสัตว์น่ารักน่ารักอะไรแวะมาได้นะคะที่แอนด์ฟาร์มค่ะอ่าทุกคนวันนี้นะคะก็พาไปเที่ยวแอนด์ฟาร์มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นทริปที่สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด
Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping.